สวัสดีค่ะ บ้านหลังสวยหลังใหญ่นะคะ มาพร้อมที่ดินขนาด 80 ตารางวาค่ะ เป็นลักษณะตัวบ้าน2ชั้นตกแต่งครบพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย พร้อมของแถมเพียบค่ะ บ้านในตัวเมืองสุพรรณบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี หลังนี้นะคะที่ดินขนาด 80 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านหลังใหญ่ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอาหาร ห้องครัว มีห้องรับแขกและห้องเก็บของค่ะ พร้อมแถมชุดเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะ แอร์ 5 เครื่อง ตู้เย็น โต๊ะอาหาร ตู้โชว์ โซฟา เตียง ตู้เสื้อผ้าค่ะ ครบจบพร้อมอยู่นะคะ บ้าน2ชั้นพร้อมเข้าพักอาศัยของแถมแบบจุใจ ต้นไม้ล้อมรอบร่มรื่นน่าอยู่ บรรยากาศเป็นส่วนตัว อยู่ใกล้ตลาดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นด้วยค่ะ แปลงนี้ราคา 3,200,000 บาทนะคะ สนใจสามารถต่อรองกันได้ค่ะ โทรคุยนัดชมแปลงจริง หรือต้องการเจรจาต่อรองท่านติดต่อสายตรงได้ตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ